สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับมาดู รถน้องไทยแลนด์นะครับเพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ตั้งแต่รีวิวมา อันนี้ อี พี ที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าคันนี้ทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ที่ใส่ดีที่ฟอสสามนะครับ ข้อนี้เป็นของแดงบางทราย ปลายท่อเป็นของอาร์ตแม่กองนะครับ อาร์มเจาะมินิ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ เป็นรถแบบบ้านๆ สไตล์แต่งซิ่งครับ สวยงามก็ ลิ่งเงานะครับ โชคหน้าน่าจะ โซนิก ใส่ชุดแต่งนะครับ ฝาถังก็แต่งกันนะ โอ้น้ำมันเต็มถังเลย ตัวนี้เท่าไหร่สเลด
นะครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบแฮน
แอนแปดร้อยเก้าร้อยเก้าร้อย
แฮนตีไปเก้าร้อยครับประกับโนมิโน
ได้แบบนี้
เท่าไหร่
เราไปซื้อ เราไปซื้อ
สามร้อยกว่าบาทหรือเปล่า
สามร้อยสามสี่ร้อยนี่แหละ
ที่เราเคยไปซื้อนะ มีหม้อน้ำมีเนียมด้วยครับอยู่ข้างล่างนะครับ หม้อน้ำมีเนียมนี่ราคาเท่าไหร่
ราคาพันพันสอง
เป็นหม้อน้ำงานสร้างนะครับ เป็นของพอใช้นะครับ ระบบไฟนี้ใช้อะไรบ้าง กล้องอะไร
กองกองเด็ด
กล้องเด็ด
ไฟเด็ดหมดเลย
เฟชเชอร์เด็ดหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วก็เลื่อน แม่เหล็ก อันนี้ก๊อกวาล์วน้ำนะครับ
อย่าป๊อป
รุ่นนี้มีก๊อกวาล์วน้ำนะครับ ไม่รู้ยี่ห้อสันว่าหรือเปล่าครับ <laughs>
ป๊อป
เราไม่แอบดมหรือไม่แอบว่าเจ้าของรถเนี่ย
เออ
<laughs> คาบูปะคาบูสามสิบนะครับเคเหลี่ยมครับ
อยู่อยู่ร้านนี้มีบางโคหน้าโซนิกไหม
โซ่
อยู่ร้านสปีดอ่ะมีบางโคหน้าโซนิกไหม
เหลืองครับ
เอ้ยกลับไปถามด้วย
เดี๋ยวพาเยี่ยมชมนะครับรอบๆรถนะครับ
เอ้ยกลับไปถามเลยตัวมา เออเออโอเคโอเค
สเตอร์หลังใส่กี่ฟันเนี่ย
เจอหลังสามสิบหกครับ
สามหก ดุมหลังนี่ของอะไร
ลุ่มหลัง
อ่าดุมหลังของอะไร
ลุ่มหน้าหน้าหน้าหลังร้อยสิบใบ
ของเราสิบใบมาใส่ เป็นเพลาเล็กเนี่ย โชคหลังเป็นโชคแก๊สซี่ครับ สองพันกว่านะครับ รถบันบานนะ มีปั๊มติ๊ก อันนี้คอยเดิมไหมเนาะ ใช่คอยเดิมไหม
คอยเอ่อ N F N F R Pro เนี่ย Pro R มัน
ดิดหน้านี่เป็นของร้อยสิบ สตาร์ทให้ฟังหน่อย
R Pro
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียง รถหนองไทยแลนด์นะครับ มาได้ดูหน่อย
เครื่องมันเย็น
ครับคลิปนี้ฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เครื่องมันเย็น
ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับรถหนองไทยแลนด์นะครับ อย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ